สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆมาดูไก่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็คือไก่ไข่เล็กฮอร์นนะครับผม ซึ่งไก่ไข่ตัวนี้นะครับ ต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะฮะ โดยลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือจะมีลักษณะคือขนสีขาวนะครับ นี่คือของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผู้หนึ่งเมียสามนะครับผม แล้วก็ปากแข้งเหลืองนะครับ หงอนเหนียงสีแดงนะครับผม โดยไข่เนี่ยไก่นะครับจะให้ไข่ฟองสีขาวนะครับ นี่คือลักษณะเด่นเลยนะฮะ เพราะว่าไข่ของเขาสีเหมือนไข่เป็ดนะครับ โดยการเลี้ยงนะครับ โดยน้องไก่ตัวนี้คือจะทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับ เช่นทนร้อนนะครับ แล้วก็ปรับตัวได้ดีนะฮะน้องไก่น่ารักมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานน้องไก่นะคือนี่รูปภาพนะของตัวเมียนะครับ เห็นไหมครับ รูปร่างก็จะสวยมากเลยนะฮะนะครับ โดยลักษณะของขนสีขาวแบบนี้นะครับ นี่น่ารักมากนะฮะ แล้วก็ตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ งอนเหนียงก็จะชัดกว่าตัวเมียนะครับ ขนสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงครับ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ไข่เล็กฮอร์นนะครับ